ครับ ก็วันนี้มาต่อกันเรื่อง ประสบการณ์นะครับ คราวที่แล้วพูดค้างไว้ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตกเรือเรือเรือนะครับเรือจมที่ ในพม่า ลุงจะเล่าจากประสบการณ์จริงๆนะครับจากชีวิตของลุงเองแล้วก็ หลังจากลุงไม่อยู่แล้วก็ ลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็เยาวชนก็จะเก็บไป พิจารณานะครับอันความจริงก็คือความจริง เพราะว่าลุงเกิดมาแล้วนี่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เราโตเป็นหนุ่ม สองพันห้าร้อยสิบห้านี่เกิด ดาวหางฮัลเล่นะครับวิ่งเฉียดโลก พ่อของผมเล่าให้ฟังแล้วก็ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังน้ำท่วมแหลมตะลุมพุกที่นครศรีธรรมราชคนตายหกเจ็ดพันคน สมัยก่อนเนี่ย มันไม่ค่อยเจริญไม่ค่อยมีไฟฟ้าแถวแหลมตะลุมพุกเนี่ยมันจะอยู่ไปทางปากพนังนะครับลุงพลเคยไปอยู่ลุงพลเคยไปอยู่นครศรีธรรมราช ช่วงหลังๆ แต่ตอนที่ลุงพลเดินทางออกจากโรงเรียนนะครับป เจ็ดแล้วลุงเดินทาง ไป ทำงานนะครับไปกับเพื่อนไปกับ พรรคพวกนะครับ ไปอยู่ที่ระนอง ตอนนั้นลุงพลอยู่สมุทรปราการก็ เริ่มเบื่อนะครับเพราะว่ามันก็จำเจนะครับมีงานพระสมุทรเจดีย์มีงานวัดหลวงพ่อปาน ทีนี้เลยคิดอยากจะเที่ยวต่างจังหวัด พูดง่ายๆนะครับว่าสมัยก่อนนี่นั่งรถไประนองเนี่ย ค่ารถก็ประมาณสองร้อย ยี่สิบบาท สมัยก่อนก็จะเป็นรถส้ม ปีนั้นลุงพลจะเท้าฟาร์มนะครับเป็นนั้นปีนั้นเป็นปีพศ สองพัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี่ก็ลุงพลก็อยู่ในราวสิบเจ็ดสิบแปด ก็มีคนรู้จักกันนะครับชื่อปนง ปนงก็เป็น ญาติห่างๆกับ ทางพ่อแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านกงผมกงลุงพลก็คือกงกงทอง ในซอยวัดมอญนะเขาเรียกวัด สางโศกนะครับ สมัยก่อนกงลุงพลก็จะทำบ่อนไก่แล้วก็กัดประกัดกันครับคนสมัยโบราณนะครับ ก็ไประนองนี่ก็นั่งรถจากสมัยก่อนนี่จะนั่งรถไประนองเนี่ยจะต้องไปนั่งรถที่ สามแยกไฟฉายนะครับเป็นรถบัสสีส้มเขาเรียกว่ารถ เก้าเก้านะครับด่วนเก้าเก้าแม่กลองเป็นรถบัสสีส้ม ไอ้รถไฟเนี่ยก็ไปได้ครับมันก็จะไปลงที่ชุมพรตอนนั้นลุงพลยังคิดเลยครับว่าระนองกับระยองนี่มันคล้ายๆกัน แต่ข่าวที่ได้มาก็คือว่าระนองนี่จะเป็น ชายทะเลเป็นเมือง ที่ทำประมงเนี่ยมีแพปลาตั้งหลายร้อยแพ ก็จะมีการทำแร่ สมัยก่อนแล้วแร่ดีบุกก็จะราคาแพงนะครับ ลุงพลก็นั่งรถ จาก กรุงเทพนะครับ เขาไปกันรถ บัส สีส้มๆนะเขาเรียกรถด่วนเก้าเก้าแม่กอง ลุงพลก็นั่งรถจากบ้านไปก็ไปลงที่ เอกมัย นะครับ แล้วก็ นั่งรถ สายสี่สิบห้านะครับท่าช้างไปลงสนามหลวงแล้วก็นั่งรถตุ๊กๆให้เขาไปส่งที่เพราะสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะมี เดี๋ยวดูใหม่ก่อนนะครับ มันก็จะมีขนส่งสายเหนือสายอีสานสายใต้จะอยู่ที่เดียวกันเรียกว่า ตลาดหมอชิดสามแยกไฟฉาย ก็ขึ้นรถไปกัน ลุงพลไปกันสองคนกับเพื่อน ก็จะมีคนรู้จักนะครับซึ่ง ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยก็คือ เป็นตำรวจอยู่ที่กองกำกับการกองเมืองระนอง ก็ชื่อประยุทธ์ยุงหนูปัจจุบันนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ และป้านงก็เป็นแม่ก็คือรู้จักกันนะครับตั้งแต่สมัยเด็ก อยากเที่ยวครับเป็นคนชอบเที่ยว ก็ไม่ได้เกเรเรื่องตีรันฟันแทงเราไปเกเรเรื่องเที่ยวนะครับไม่ค่อยอยู่บ้าน สุดท้ายลุงพลก็ไป ขึ้นรถที่หมอชิด ก็สายใต้นะครับ เขาเรียกสามแยกไฟฉาย ไประนองก็ตีตั๋วไปก็จะเป็นกระเป๋าเป็นรถสีส้มนะครับ ออกจาก กรุงเทพก็ประมาณ ทุ่มครึ่ง นะครับแต่วันนั้นลุงพลไปกลางวันไปตอนกลางวันก็ไปตอนกลางวันก็ประมาณสัก ช่วงนั้นก็จะมีช่วงบ่ายออกเที่ยวนึง ทีนี้พอเข้าเพชรบุรีนะครับในขนส่งเพชรบุรีเนี่ยโอ้ยไม่ได้เทปูนนะครับมันเป็นพื้นลูกรัง จากเสื้อขาวนี่ผม ดำเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยกางเกงยีนเนี่ยโอ้โหเข้าไปกลายเป็นเสื้อสีส้มเลยครับ <laughs> ฝุ่นฟุ้ง รถวิ่งไม่ใช่เข้าออกเข้าออกฝุ่นมันจะฟุ้งแล้วร้อนมากสมัยมันมีความร้อนในประเทศไทยเนี่ยมันมีร้อนความร้อนมันต้องมีแดดออกต้องสมัยก่อนก็ร้อนนะครับไม่ใช่ไม่ร้อนร้อนมากๆเหมือนกัน แล้วก็เริ่มหัวค่ำก็รถก็จะจอด กินข้าวก่อนนะครับประมาณ สิบสี่ทุ่มประมาณสิบเอ็ดแล้วก็ไปจอดสมัยก่อนเนี่ยก็จะจอดที่ทับสแกก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของสายใต้ ก็จะมีรถทัวร์อีกฝั่งหนึ่งรถบัสอีกฝั่งพัดลมแล้วรถทัวร์เนี่ยก็จะเป็นของโชคอนันต์ทัวร์ ส่วนระนองก็จะเป็นมิตรทัวร์นะครับ ก็ไปถึงที่ระนองก็ประมาณ น่าจะอยู่โพเพแล้วครับใกล้จะค่ำประมาณสักห้าโมงเย็นกว่า คนก็ไปหาตำรวจ ที่กองเมือง แล้วก็ไปถามว่าตำรวจที่ชื่อประยุทธ์ ยุงหนูมีไหม เขาก็บอกว่ามีมีบอกว่าเป็นญาติมาเขาบอกให้นั่งรออยู่ที่โรงพัก <laughs> อายุธมาเจอผมปั๊บมันก็ถามมาทำไมเนี่ย ไอ้ห่ามึงมึงมามึงไม่มึงทำที่บ้านรู้ป่ะบอกไม่รู้หรอกกูหนีมาเที่ยวหนีมา ยุทธผมเรียกเขาพี่ เมียเขาชื่อยายจัน เขาก็ไปเช่าบ้านอยู่แถวตรงนั้นเขาเรียกซอยสอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับซอยสองอยู่ตรงหลังสหพันธ์ ก็ไปอยู่กับประยุทธ์ คืนสองคืนมันเขาก็พาไปหาแม่เขาเยนงเยนงก็ตกใจว่าเจอลุงเฮ้ยเอ็งมาทำไมเนี่ย พ่อเอ็งรู้เปล่าแม่เอ็งรู้เปล่าไม่รู้หรอกบอกหนีมา บอกชิบหายแล้วเอาบอกเออนะมาหางานหาการทำ ว่าว่าผมหลายคำเสร็จแล้วก็ก็ตอนเช้าก็จะพาไปดูออกเรือออกทะเลสมัยก่อนอยากจะออกเรือ เพราะเงินมันดี ก็พาไปที่เพราะว่าตะตะยงเนี่ยเขาออกเรืออยู่แล้วแต่ตะยงเนี่ยเขาออกกับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ออกกับ แพชัยสมุทร กับไตนง ตะยงเขาออกกับไตนงก็ ทุกคนก็ไปออกด้วย ตอนนั้นก็จะมีชิวก็ชื่อตาชายนะครับเป็นคน เพชรบุรีครับแล้วก็ไตนงก็เป็นคนบ้านแหลมเพชรบุรี ในเรือนั้นก็จะมีพม่าอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนแล้วมีคนไทยอยู่ก็ในระนองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกตินะครับมีชาวพม่ามาทำงานออกเรือออกทะเล ก็มาเรียนรู้เรื่องประมง ในสมัยนั้นก็จะมีการทำแร่ก็จะมีเรือแร่นะครับดูดแร่ วิธีการดูดแร่คือว่า มันจะเป็นเรือแบบคล้ายๆเรือเรือไต้หวันใหญ่เรือลากแล้วก็จะมีท่อดูดท่อจะกลมๆขนาดนี้ แล้วก็จะมีเครื่องปั๊มลมเนี่ยลงไปในทะเล ดำลงไปประมาณสิบเมตรถึงพื้นเนี่ยแล้วก็เจาะดินลงมาอีกนะครับคนที่ตายจากการดูดแร่เนี่ยก็เยอะไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ลุงพลที่ออกนี่ลุงพลเป็นเรือ เป็นเรือเรืออุ่นดำ เรืออุ่นดำก็จะมีขาท้ายและขาหัว ลุงพลก็ ที่บ้านที่สมุทรปราการที่คลองด่านเขาก็มีอยู่แล้วเรืออุ่นดำเนี่ยเพราะลุงพลเคยออกกับไตรโรจน์เรือสินธนากร เฒ่าแก่ก็อยู่ชลบุรี ไตรโรจน์ก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมเป็นคนบ้านเดียวกับลุงพลนะเป็นเป็นน้าเขย ทีนี้จะมาเล่าว่าระนองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ที่เงินมันดีเนี่ยบางทีเจ็ดวันได้เป็นหมื่นทีแปดวันได้เป็นหมื่นพวกที่ผมแดงๆเนี่ยเวลาดำน้ำบ่อยๆเนี่ย พวกนี้อาทิตย์หนึ่งก็มีเงินเป็นหมื่นสมัยก่อนทองก็บาทละสี่ร้อย นะครับทีนี้ลุงพลเรือแรกลุงพลก็ไม่ออกไปออกเรือดำ อุ่นดำที่ลุงก็ไม่ได้ทิ้งซังคำว่าซังนี่คือคือทางมะพร้าว ซังนี่คือเป็นเป็นสำหรับที่ให้ปลาเล่นนะครับ แล้วก็เอา สมัยก่อนไม่ได้ทิ้งซังนะครับเพราะทิ้งซังนี่ก็คือว่ามันจะอยู่แถวอ่าวไทยภาคกลางตั้งแต่ประจวบ ชุมพรไปนะครับแต่ฝั่งระนองเขาจะตีปลาก้อน ปลาก้อนนี่เป็นเรืออุ่นดำที่ออกเฉพาะเดือนมืด ถ้าข้างขึ้นเนี่ยเรือไม่ออกนะครับก็จะหยุดหงายเรียกหยุดหงายเพื่อที่จะ ซ่อมอวนแล้วก็เย็บอวน เขาจะหยุดหงายหยุดเวลาออกเรือก็เวลาหยุดหงายน้ำหนึ่งก็จะอยู่ในระดับประมาณ ยี่สิบห้าวันยี่สิบสี่วันแล้วก็คิดเป็นทีที พอได้ปลามาปั๊บเนี่ยถ้าไปออกจากระนองนะครับ พอออกจากสะพานปลาระนองสมัยก่อนก็จะมีแพไทยเสรีแค่นั้นแหละครับ ปากคลองก็ยังไม่มีมีแพใหม่มี สุดท้ายสุดเลยนะครับแพไทยเสรี นะครับสะพานปลาก็เป็นสะพานปูนก็มี การซื้อขายกันอยู่บนสะพานปลาแต่ส่วนมากเรือที่ลุงพลออกเนี่ยเรียกเรือชัยสมุทรสอง ซึ่งมีไตนงเป็นไตกง ในลำนั้นก็จะมี ทั้งหมดยี่สิบกว่าคน ขาขาหนึ่งก็จะมีคนสาวอวนนะเวลาก็สาวอวนเนี่ยอวนดำเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันจะมี กระสงกระสงก็คือลูกทุ่นที่ลอยน้ำส่วนหินก็จะจมอยู่ใต้ดิน มันคล้ายๆสวิงครับแล้วก็ไปรวบไปรวบตูดมาแล้วก็ปลาก็อยู่ตรงกลาง พอได้ปลามาประมาณสัก สองสามพันโลหรือสี่ห้าพันโลเนี่ยก็จะเข้า จะไม่ได้เข้าระนองนะครับก็จะไปเข้านางย่อน นางย่อนนี่ไปทาง จังหวัดพังงานะครับอยู่เลยกระเปอไปเขาเรียก เลยกระเปอไปก็จะถึง กำป้วนนะครับแล้วก็นางย่อน สุดท้ายก็คือกิ่งอำเภอสุขสำราญนะครับเลยกระเปอไปก็จะไปถึงกำป้วนแล้วนางย่อนกำป้วนก็จะเป็นพวกมุสลิมเยอะแล้วนางย่อนเนี่ยก็จะมีแพอยู่แพเดียวสมัยก่อนก็จะมีอยู่แพเดียวนะครับแพกัปตันดังมากนะครับในนั้นในในนางย่อนมีแพเดียวครับขึ้นปลาเนี่ยแพกัปตัน เขาก็เคยเป็นกัปตันเดินเรือรู้ประวัตินะครับ หลังจากนั้นมาลุงพลก็ ออกได้ประมาณ สามสี่น้ำแล้วก็เลิก ก็ รู้จักกับ ไอ้เจี๊ยบที่ออกเรือด้วยกันนะครับไอ้เจี๊ยบก็เป็นลูกชายตาสีแม่ก็ชื่อยายแจ๋ว ไอ้เจี๊ยบก็ชวนไปอยู่บ้านเขา ไอ้เราก็เอามีติดเพื่อนเนี่ยไปไปอยู่ไอ้เจี๊ยบ ก็ไม่ได้อยู่กับป้านงก็บอกป้านงเดี๋ยวไปอยู่ไอ้เจี๊ยบสักพักไปเที่ยวบ้านมัน ทีนี้ไอ้เจี๊ยบมันเคย ออกเรือเบ็ด มันก็จะมีน้องเขยชื่อไอ้มน ไอ้มนเนี่ยเขาเป็นหัวโจ๊กในซอยสามตรงนั้นนะครับที่ลุงพลไปอยู่เนี่ยก็คือระนองเนี่ยมันจะ จังหวัดระนองเนี่ยเขาเรียก ในอำเภอเมืองเขาเรียกตำบลเขานิเวศ นะครับ ส่วนที่ลุงพลอยู่เนี่ยเขาเรียกท่าด่าน เขาเรียกเกาะชัยโสดนะครับ เกาะชัยโสดซอยสามเกาะชัยโสด พอดีมีรถไถมาก็เลยเป็นธรรมดานะครับมันก็มีเสียงรบกวนบ้าง ทีนี้ลุงพลก็ไป อยู่ที่เกาะชัยโสด สมัยก่อนนี้ระนองดุมากนะครับก็จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ หลากหลายนะครับมีสมัยก่อนเขาเรียกชอบเรียกคนที่เกเรเนี่ยเป็นเสือนะครับ เป็นเสือเสือนั่นเสือนี่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับรู้แต่ไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่อยากจะพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา ครับปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่างก็อายุมากแล้ว อยู่ราวๆเจ็ดแปดสิบสมัยก่อนระนองเขาเอาไปสร้างเป็นหนังเลยนะครับทัพพญาเสือ แล้วก็มีการยิงกันอะไรกันอยู่แถวหาดทรายดำ นะครับ ในประวัติ ผมอยู่ในเขตการปกครองของ คู่ยิ่งใหญ่อยู่คนหนึ่งนะครับอยู่ในซอยสามบริสุทธิ์แต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าเขายังมีตัวตนมีชีวิตอยู่ พี่น้อง ญาติเขาก็ยังอยู่นะครับก็ไม่ขอเอ่ยนาม เลยลงไปจากตรงนั้นเขาเรียกเกาะชัยโสดท่าซอยสามเกาะชัยโสดก็จะเรียกท่าด่านนะครับ ท่าด่านแล้วก็จะมีคนอยู่ใกล้ๆบ้านลุงพลเนี่ยที่มาทำเปิดแพอยู่ ก็คือแพไตใส เลยไปประมาณจากท่าด่านลงไปประมาณสักห้าร้อยเมตรอยู่ขวามือก็จะเป็นแพไตใสแล้วก็เลยลงไปก็จะมีคานเรือ เป็นคานเดียวคานแรกในระนองนะครับก็คือคานโกเน ทำคานเรือสำหรับเวลาเรือขึ้นคานแล้วก็จะตอกมันแล้วก็จะเอาเรือมาซ่อม หลังจากนั้นมาเนี่ยผม ลุงพลไม่ได้ออกเรือไตนง เจ้ามนก็ชักชวนให้ไปออกเรือเบ็ด ตะบูน ตะบูนเนี่ยเป็นคน มหาชัยตาสมบูรณ์นะครับเป็นคนมหาชัย ก็ ตอนหลังลุงพลไปได้เมียอยู่ที่เกาะสามเกาะชัยโสด นะครับ ก็ ตรงข้ามกับบ้านพ่อตาลุงพลก็ ก็ชื่อบ้านตะบุญ ตะบุญเขามีเรือเบ็ดอยู่สองลำ ตาจอยเนี่ยเขาเป็นไตอยู่ลำหนึ่ง ส่วนอีกลำหนึ่งตะบุญออกเอง นะครับ อาตาสีก็มาชวนลุงพลไปด้วย ลากเบ็ดกันเขาไปลากเบ็ดไปสี่น้ำแรกเนี่ยเขาได้กันเรือเบ็ดเล็กครับไม่ใหญ่นะครับเรือประมาณสัก พูดง่ายๆนะครับว่าประมาณ ห้าวายาวสิบกว่าเมตร เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเล็กๆครับเครื่อง มิตซูเครื่องอีซูซุเครื่องรถสิบล้อเนี่ยนะครับไปใส่ เบ็ด มันก็จะเป็นรนเบ็ดเป็นวงกลมเป็นรนเบ็ดหวายนะครับตกปลาอินทรีเนี่ยตกปลาอินทรีมันต้องมีหน้าคันส่งคือสายสลิงเนี่ยเพราะปลาอินทรีฟันมันจะคม ลุงคนเป็นแผลเป็นตรงนิ้วเนี่ยคือ สายเอ็นบาดมือนะครับเวลาปลาอินทรีมันกระชากมันวิ่งแรงปลาอินทรีเนี่ยเวลาตกก็จะ ต้องเล่นสายนะครับ แล้วก็เอาเหยื่อปลาหวายเนี่ยเสียบเบ็ดเนี่ยมันไม่ใช่เบ็ดตัวเดียวเบ็ดเอาสามตัวต่อแล้วก็จะเอาลวดผูกกับตูดเบ็ดเนี่ย สามตัวต่อกันแล้วก็มีหน้าคันส่งเป็นสลิงเขาเรียกสลิง แบบงอได้เรียกก็ลวดเป็นนะครับ ก็ โยนปลาหวายลงไปเนี่ยหรือไม่ก็ปลาลังครับแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นลงลง เขาเรียกว่าตก ครึ่งน้ำแล้วก็จะปั่นไฟถ้าไม่ปั่นไฟมันต้องเปิดไปตกประมาณเดือนมืดนะครับ เพราะฉะนั้นการตกปลาอินทรีเนี่ย ไม่ใช่ลากเบ็ดลากเบ็ดเฉพาะลากกลางวันอย่างเดียวนะครับแต่ถ้า ปลาถ้าลากเบ็ดนี่คือติดเครื่องแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเบ็ดลงไปหย่อนลงไปแล้วก็ปลามันก็จะฉลับไปฉลับมาฉลับไปแล้วก็จะมีพายน้ำเกิดขึ้นคือเงาของตัวปลามันจะเป็นสีเงินมันก็จะวุบแวบ ปลาอินทรีเห็นปุ๊บมันก็นึกว่าเหยื่อเนี่ยยังไม่ตายมันก็กินเพราะปลาอินทรีจะกินเหยื่อเป็นนะครับไอเหยื่อที่ลอยทุกป่องทุกป่องปลาอินทรีไม่กิน มันถือว่าตายแล้ว นั่นคือธรรมชาติของปลาอินทรี แล้วถ้าวันไหนไม่มีปลาปลาอินทรีปั๊บเนี่ยก็จะ เข้าหินกองใต้น้ำ ไม่มีเข็มทิศนะครับนี่คือภูมิปัญญาของสายสมัยก่อนนี่ผมไปเห็นกับตาตัวเองนะครับว่า เวลาเขาจะเข้าหินกองเนี่ยเขาจะมองทิศตะวันตก แล้วก็มองทิศใต้แล้วก็มองทิศเหนือสามมุมนะครับว่าเขาเนี่ย มันจะมา จุดนี้จุดนี้ตรงกันแล้วมันจะวิ่งไปเนี่ยเป๊ะเออมันน่าเป็นหน้าหน้าหน้าทึ่งนะครับผมไปเห็นแล้วผมยังอึ้งเลย ผมถามว่าตาบุญ ไม่มีเข็มทิศแล้วดูยังไง เพราะกูออกเรือมาต้องยี่สิบกว่าปีกูจำได้หมดเนี่ย ดูฉากเอาก็สอนชี้ไปทางซ้าย เขาลูกนี้ มันจะมีอีกลูกนึงเข้ามามุมนี้และเขาลูกนี้ เขาจะดูสามมุมนะครับ แล้วก็เชิงเขาอีกลูกนึงเนี่ยหรือพระอาทิตย์จะตกเนี่ย จะตกในเวลานี้เนี่ย พอ ช่วงเขาหักศอกหรือมุมเขาเนี่ยมันจะลง เหลี่ยมมันจะลงใกล้ๆเขาจะมองตรงเหลี่ยมของเขานะครับ กลางคืนเข้าไม่ได้หรอกครับมันไม่เห็น ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะแก ไม่มีเข็มทิศนะครับ เพราะเรือเบ็ดของแกไม่มีเข็มทิศ เข้าพม่าเนี่ย การออกจากเรือระนองมาเนี่ยสะพานปลานะครับไม่ใช่ว่าวิ่งมาแป๊บเดียวถึง ออกจากระนองเนี่ยลงกับข้าวเสร็จเขาจะเรียกว่าลงซูหุยลง กับข้าวลงน้ำแข็ง ก็ไปช่วยกันลงกับข้าวเสร็จปุ๊บก็เตรียม บุหรี่เตรียมของกินนะครับของใช้ที่เราจำเป็นก็ก็จะให้เบิกล่วงหน้า สมัยก่อนเบิกล่วงหน้าคนหนึ่งก็ประมาณสามร้อยบาทก็ครับ สามร้อยบาทเนี่ยซื้อข้าวสารได้สองถังสามถังนะครับแล้วก็ไปให้ที่บ้าน แล้วก็เราก็ซื้อบุหรี่ ก็จะให้ล่วงหน้าคนละเจ็ดร้อยแปดร้อยก็แล้วแต่ แล้วทีนี้พอเรือจะออกปั๊บเอ้ย ออกไว้วันนี้ออกสี่โมงเอาไป พอไปเสร็จ มันก็จะวิ่งเรือจะวิ่งออกจากนองเนี่ยก็จะวิ่งผ่านเกาะสน ผ่านเกาะช้างแล้วก็ติงตั้งเข็มไปเกาะพะยามเกาะพะยามเป็นเกาะที่ใหญ่พอๆกับภูเก็ตนะครับ เกาะพะยามมันจะมีอยู่สองอ่าว อ่าวเขาไฟ นะครับแล้วก็อ่าวอ่าวตะเงียม เรียกเสือเงียมเสือเงียม เขาก็เรียกกันเป็นเป็นคนเนี่ยนะครับ ทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นมัน เกิดพายุ ลุงพลก็มองไปที่ทิศตะวันตก ทางฝั่งเกาะเรียกเกาะย่านเชือก ลุงพลบอก ตะบุญ เฮ้ย ไอ้นี่เมฆมันสีแดงเป็นเลือดเนี่ยมันพายุเข้านะ แกก็มาบ่นให้ลุงพลฟังบอกกูไม่อยากออกหรอก แต่ทำไงได้เย็บปุกมันด่ากูทุกวัน ไอ้หา หาเงินติดซื้อหุ้ยค่าน้ำแข็งค่าน้ำมันยังไม่จ่ายเขาหมดที เอ้าตะบุญแน่ใจนะที่ออกเนี่ยเมาด้วยนะตะบุญ ผมบอกเฮ้ย นี่มันคลื่นสามเส้านะไม่ใช่คลื่นหน้าเดียวนะคลื่นถ้ามันมาหน้าเดียวพัดเนี่ยมันพัดไปหน้าเดียวแต่ถ้าขึ้นมาข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จม ลุงพลเห็นท่าไม่ดีปั๊บเนี่ยลุงพลไปฟ้ากันยี่สิบลิตร แล้วก็เชือกผูกเอวไว้ เขาบอกไม่จมหรอกไม่จมหรอก ผมเลยบอกว่าไม่จมอะไรเนี่ยดูเนี่ยคลื่นลูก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 ก็เท่ากับเรือไต้หวันใหญ่เลยเนี่ยลูกสูงสามสี่เมตรแล้วเรือเรา เล็กนิดเดียวเอง ยังไม่ทันจะพูดจบเลยนะครับเรือก็จะวิ่งเข้าชายฝั่ง เข้าถึงเกาะย่านเชือกแล้ว อีกห่างที่มองเห็นลึกๆก็ประมาณสองร้อยเมตร สุดท้าย คลื่นซัดตูมเดียวเข้าไปในเครื่องเครื่องดับเรือพลิก แต่ลุงพลเตรียมไว้แล้วนะครับ ไม้ขีดตาพญานาคเจ็ดแปดกล่อง แล้วก็มีอีโต้ปังตอเล่มหนึ่งแล้วก็กระลอนน้ำมันไอ้ข้าวปลาอาหารเนี่ยเปียกน้ำเค็มหมดไม่ต้องพูดถึง เอาใส่เสื้อผ้ามาชุดเดียวนะครับ นั่นแหละครับเป็นประสบการณ์ ทีนี้เรือไปเปะเกาะ ขาตะบุญเนี่ยเขาไปติดหิน มันก็มีไอ้ชิดไอ้ชิดเนี่ยที่ออกเรือเดียวกับลุงพลเนี่ยกับตาสีเนี่ยช่วยกันงัด เอาไม้เนี่ยไม้กระดานฝาลังเนี่ยงัดก้อนหินงัดกับหิน ก็รอดมาแต่เรือก็จมอยู่ตรงนั้นแหละครับ ลุงพลไม่สนใจเลยลุงพลก็เดินขึ้นฝั่ง หาทำเลก่อนมืดแล้วนะครับ ฝนก็ตก เขาไปตัดใบบอนใบบอนเนี่ยใหญ่มากเอามาทำร่ม ก็นั่งกันจ้องหยองหยองนะครับ ยัน สว่าง ตะบุญแกนั่งร้องไห้หาเอ้ยเรือกูมาจมอยู่ในพม่ากูจะกลับยังไงผมบอกตะบุญ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ แกร้องไห้เหมือนเด็กผมก็เฉยๆตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบแปดสิบเก้า ก็ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะกลับได้กลับไม่กลับเพราะลุงพลเองก็ไม่ได้คิดว่ามันอยู่ต่างประเทศไงคิดว่ามันอยู่ในประเทศไทยไอ้เกาะย่านเชือกเนี่ย ถึงตะบุญก็พูดมาโพรงไอ้นี่มันพม่าไม่ใช่บ้านเรานี่ไม่ใช่เขตประเทศไทยมันจะกลับได้ไง อ้าว ชิบหายแล้วลุงพลบอก ทีนี้ลุงพลก็คิดไงว่ายังไงก็ต้องมีเรือผ่านแล้ววะ ลุงพลก็ขึ้นไป เดินขึ้นไปตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ ไปหา ก่อนจะเดินขึ้นไปนี่ก็ไปตามโขดหินนะครับไปแงะหอยมาแล้วก็ จุดเอาไม้แห้งๆมาจุดแล้วก็ย่างหอยกินก่อน ไอ้น้ำป่าบนเกาะมีครับมันเป็นน้ำตก ก็เดินขึ้นไปบนเขาไปที่สูงปั๊บก็ไปเห็นเรือนะครับอยู่ประมาณสี่คืนแล้วก็ไปเห็นเรือลำนึงวิ่งมา ทีนี้เรือลำที่มันวิ่งออกมาจากพม่ามันเป็นธงชาติไทย ลุงพลก็ลงมาคุยให้ไอ้ชิดฟังไอ้ชิดบอกเฮ้ยเอาเอาธงเลยเสื้อเสื้อที่มันเป็นลายธงไทยเนี่ยผูกกับไม้ไผ่เลยโบก โบกทีแรกมันก็ไม่เห็นนะครับ ไกลมาก แต่เป็นบุญนะครับลุงพล บนไว้เลยว่าจะบวช ลุงพลก็จุดฟันเลยครับเอาไม้ขีดจุดเอาใบไม้แห้งมาจุดฟันขึ้นฟันขึ้นโชว์หมูโฉงเขง ลุงพลก็โบกทีทีนี้บังเอิญลุงพลดวงยังดีอยู่ตอนนั้นน่ะ เขามีคนที่เป็นในท้ายเรือที่กำลังจะวิ่งเข้าระนอง มันส่องกล้องมาเห็น พอมันเห็นปุ๊บมันเห็นไม้ที่โบกเป็นคนไทย เขาก็รู้ทันทีว่าเรือจม ลุงพลยังคิดอยู่นะครับว่าคงจะตายอยู่ที่เกาะเพราะเกาะนั้นเรือมากไม่ค่อยมีวันนั้นผมได้ถามตอนหลังเรือวิ่งเข้ามารับ แต่บุญแกแสบนะครับ แต่ยังจะเอาเรือของแกที่จมในพม่านะกลับระนองอีก บอกทิ้งไว้เถอะเรือมันบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปเมียกูไม่เข้าบ้าน เอา เอาเชือกผูกลากไปเขาบอกเดี๋ยวถ้าถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้มีการ ทำฝันให้กับเรือ แล้วก็ให้ ค่าใช้จ่ายค่าขนย้ายเรือที่จมก็ลากไปนั่งจนจมนะครับลากไป อะไรพังอะไรเสียก็ซ่อมกันตามมีตามเกิด พอไปถึงบ้าน กลับไปเย็บปุก เขาบอกว่าเขาไปฟังวิทยุที่สะพานปลาแล้วว่าตะบุญลุงพล ถูกทหารเรือรบของพม่าลำสี่ศูนย์สองก็ยิงตายแล้วลอยน้ำไปเขาบอกไปเห็นที่ไหนมาเขาบอกว่ามีคนเห็นศพ บอกมึงบ้าเปล่าวะ ไอ้ห่าคนตายตั้งเยอะแยะ ไอ้เกาะนั้นนะที่ไม่ใช่ที่ลุงพลรอดกันอยู่เนี่ยก็ประมาณเจ็ดแปดคนแล้วศพที่นอนอยู่หน้าชายหาดอยู่ประมาณ สี่ห้าศพ ลุงพลก็เลยมา เล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นอีกครั้งนึงนะครับเอานี้เอาสักตอนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว ตอนหน้าลุงพลจะมาเล่าให้จบ เพราะเรื่องนี้มันยาวมันใช้เวลาเล่าเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมง นี่ก็คือประสบการณ์ที่ลุงพลได้ไปอยู่ที่ระนองแล้วก็มีอยู่ครั้งนั้นนะครับที่ลุงพลเรือจมแล้วก็มา พูดแล้วจากประสบการณ์ที่ลุงพลใช้ชีวิต คุ้มค่านะครับที่เกิดมาเป็นคนเนี่ยแล้วก็ได้เดินทางไปเห็นต่างๆก่อนที่จะไปถึงเกาะย่านเชือกเนี่ยมันต้องผ่าน เกาะกำ ผ่านเกาะเก้านะครับเกาะย่านเชือกมันอยู่ในเขตของพม่านะครับส่วนเกาะพะยามและเกาะสุรินทร์นี่ก็จะเป็นเขตสุดท้าย มันจะมีเกาะหนึ่งเกาะสองเกาะสามเกาะสี่แล้วก็เกาะเก้านะครับในจังหวัดระนองวันนี้ลุงพลจะมาเล่าแล้วเดี๋ยววันหน้าลุงจะลุงพลจะมาเล่าต่อนะครับจากลุงพลนะครับจิตเหนือสมุติสาธุ